เสียงอ่านหนังสือ คู่มือสะกดใจคน Get Anyone to Do Anything เคล็ดวิธีทางจิตวิทยาที่ช่วยให้ใครทำอะไรก็ได้ตามใจคุณ โดยเดวิด เจ ไลเบอร์แมนเขียน ทูล อิศราวัฒน์ ปวินทกานต์ให้เสียง หนังสือขายดีอันดับหนึ่งของ The New York Times ในหนังสือเล่มนี้ ดร.เดวิด เจ ไลเบอร์แมน นักจิตวิทยาชื่อก้องโลก จะแนะนำให้คุณรู้จักกลวิธีและเทคนิคทางจิตวิทยาที่สามารถนำไปสะกดให้ผู้คนทำอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ผู้อื่นชอบหรือรักคุณ การทำให้ผู้อื่นปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณ การทำให้ผู้อื่นยกโทษให้คุณ การบอกข่าวร้ายโดยไม่ทำให้ใครเสียใจ การทวงเงินหรือของที่ถูกยืมไปโดยปราศจากการทะเลาะเบาะแว้ง การทำให้ผู้อื่นพูดอย่างที่คิดจริงๆ การทำให้ผู้อื่นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยไลฟ์สไตล์การเขียนที่เข้าใจง่าย ตรงประเด็น และประยุกต์ใช้ได้ในทันที ทำให้หนังสือเล่มนี้กลายเป็นหนังสือขายดีอันดับหนึ่งที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับตลาดหนังสือทั่วโลก รับประกันได้เลยว่าถ้าคุณนำเทคนิคในหนังสือเล่มนี้ไปใช้รับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่เคยสร้างความหงุดหงิดและลำบากใจให้กับคุณ ทั้งในการทำงานและชีวิตส่วนตัว คุณจะพลิกกลับมาเป็นต่อและไม่รู้สึกว่าตนเองไร้น้ำยาอีกต่อไป ดร.เดวิด เจ ไลเบอร์แมน คือหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้านพฤติกรรมมนุษย์ งานเขียนของเขาได้รับการแปลและตีพิมพ์มาแล้วมากกว่า 25 ภาษาทั่วโลก ดร.ไลเบอร์แมนจบการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาจิตวิทยา และได้คิดค้นเทคนิคทางพฤติกรรมศาสตร์ ที่รัฐบาลและบริษัทต่างๆในกว่า 20 ประเทศทั่วโลกนำไปประยุกต์ใช้อย่างแพร่หลาย คำนำ คุณเบื่อบ้างไหมกับการถูกหลอกจนหัวปั่น และถูกเอารัดเอาเปรียบ คุณเคยรู้สึกว่าบางครั้งพวกเขาไม่ยอมรับฟังคุณและร่วมมือกับคุณอย่างที่ควรจะเป็นบ้างหรือเปล่า หากคุณเคยคิดอยากจะเป็นผู้ที่สามารถควบคุมทุกการสนทนาในทุกสถานการณ์ได้แล้วล่ะก็ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติ ทำไมคุณจะต้องดำเนินชีวิตภายใต้การชักนำของผู้อื่นด้วยล่ะ ในเมื่อคุณสามารถนำสุดยอดเคล็ดลับตามหลักจิตวิทยาเหล่านี้ไปใช้เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณต้องการได้ จะให้ใครทำอะไรก็ได้ดังใจ แล้วเลิกรู้สึกว่าตนเองไร้น้ำยาเสียที ภายในหนังสือเล่มนี้ คุณจะก้าวเข้าสู่โลกแห่งจิตวิทยาและการจับโกหกผู้อื่น การเปลี่ยนแปลงจิตใจคน หรือการควบคุมสถานการณ์ที่จะกลายเป็นเรื่องที่ทำได้อย่างง่ายดาย โดยอาศัยเทคนิคและกลวิธีง่ายๆไม่ซับซ้อนที่เราได้รวบรวมเอาไว้ให้คุณแล้ว คุณจะสามารถนำกลวิธีทางจิตวิทยาที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไปประยุกต์ใช้เพื่อเป็นอาวุธชิ้นสำคัญของคุณ สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดคือ คุณควรรู้ไว้ว่า สิ่งที่เรากำลังพูดถึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลอุบาย ที่ใช้ได้ในบางครั้งกับคนบางคน แต่เป็นกลวิธีทางจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์ ซึ่งจะช่วยให้คุณเป็นผู้ที่ฉลาดกว่า คิดได้ลึกซึ้งกว่า และตอบโต้ได้ดีกว่า กับทุกคน ทุกที่ ทุกเวลา กลวิธีเหล่านี้ได้ผ่านการคิดค้นมาอย่างรอบคอบ บนพื้นฐานของหลักการทางจิตวิทยาโดยเฉพาะ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในทุกสถานการณ์ ลองคิดดูว่าการดำเนินชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นเพียงใด หากคุณสามารถคาดเดาและควบคุมผลลัพธ์ของทุกเหตุการณ์ที่คุณกำลังเผชิญหน้าได้ และแทนที่จะมานั่งนึกสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป คุณสามารถนำเอาวิธีการตามหลักจิตวิทยาที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ผลในทันที มาประยุกต์ใช้เพื่อให้ได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่จากทุกคน ไม่ว่าในสถานการณ์ใดๆก็ตาม คุณเคยร้องขอให้ใครสักคนช่วยเหลือคุณ แล้วรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก เมื่อเขายินยอมช่วยคุณอย่างเต็มอกเต็มใจบ้างไหม หรือบางทีคุณเพียงแค่อยากทำให้ผู้ชายคนหนึ่งประทับใจในตัวคุณ แต่เขากลับรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์จนห้ามใจไม่ไหวบ้างหรือเปล่า คุณอาจสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรกัน ระหว่างโชค อารมณ์ของเขา หรือว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เมื่อพูดกันตามความเป็นจริงแล้ว คุณอาจประยุกต์ใช้หลักการบางข้อที่สามารถควบคุมพฤติกรรมมนุษย์ได้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่ข่าวดีก็คือ คุณสามารถปฏิบัติซ้ำเพื่อให้เกิดผลตอบรับเหมือนเช่นเดิมได้อย่างเป็นระบบทุกครั้งที่คุณต้องการไม่ว่าจะกับใครก็ตาม เราได้แบ่งหนังสือเล่มนี้ออกเป็น 40 บทย่อยๆ โดยแต่ละบทจะครอบคลุมสถานการณ์ในชีวิตจริงที่หลากหลาย เพื่อให้คุณได้เรียนรู้วิธีการประยุกต์ใช้เคล็ดลับทางจิตวิทยาเหล่านี้อย่างง่ายดาย และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อคุณเริ่มคุ้นเคยกับหลักการทางจิตวิทยาเหล่านี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถนำเทคนิคต่างๆไปใช้ได้สำเร็จทุกครั้งในทุกสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น และทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณต้องการ เพราะคุณจะให้ใครทำอะไรก็ได้ดั่งใจ แล้วเลิกรู้สึกว่าตนเองไร้น้ำยาเสียที เคล็ดลับภายในหนังสือเล่มนี้ และวิธีการนำไปใช้ แหล่งรวบรวมสุดยอดกลวิธีทางจิตวิทยาที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณต้องการ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด ถ้าหากคุณอยากมีชีวิตที่ง่ายขึ้น บางทีคุณอาจจะต้องการรู้วิธีหลีกเลี่ยงการถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือถูกหลอกล่อจนหัวปั่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดในชีวิต คุณอยากมีความสามารถที่จะยุติข้อขัดแย้งต่างๆได้ โดยใช้เพียงแค่ประโยคเดียว เข้าใจถึงวิธีการชี้นำ โน้มน้าว และชักจูงให้ผู้อื่นคิดตามที่คุณต้องการ รวมทั้งสามารถสร้างมิตรภาพและเปลี่ยนแปลงความคิดของผู้อื่นที่มีต่อคุณได้ในชั่วพริบตา กล่าวโดยสรุปก็คือ คุณจะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น คุณกำลังจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการใช้สุดยอดเทคนิคทางจิตวิทยา เพื่อความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตคุณ ส่วนที่ 1 ทำให้ผู้อื่นขอบคุณ รักคุณ หรือคิดว่าคุณเป็นคนสำคัญ ถ้าคุณต้องการจะประสบความสำเร็จในชีวิต บ่อยครั้งที่คุณจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากบุคคลอื่น และกฎข้อที่ 1สำหรับการทำให้ผู้อื่นทำตามที่คุณต้องการก็คือ การทำให้เขาชอบคุณ ไม่ว่าคุณจะต้องการมีเพื่อนใหม่หรือหาพันธมิตร กลวิธีทางจิตวิทยาเหล่านี้จะแสดงให้คุณเห็นทีละขั้นตอนถึงวิธีที่จะทำให้ใครก็ตาม คิดว่าคุณเป็นคนสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆ คุณจะค้นพบวิธีที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์จนห้ามใจไม่ไหวเลยทีเดียว และเมื่อคุณสร้างความสัมพันธ์ได้สำเร็จแล้ว คุณจะสามารถประยุกต์ใช้สุดยอดเคล็ดลับเหล่านี้ เพื่อทำให้คุณเป็นฝ่ายได้เปรียบทุกครั้งไป ส่วนที่ 2 พอกันทีกับการถูกตบตา ต้มตุ๋น หลอกล่อ หลอกใช้ โกหก หรือถูกเอารัดเอาเปรียบ ถ้าคุณอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณต้องการ แน่นอนว่าคุณย่อมต้องการหลีกเลี่ยงจากการถูกหลอกล่อจนหัวปั่น รวมทั้งการตบตาโดยผู้ที่ไม่ประสงค์ดีกับคุณ คุณจำเป็นต้องมีความสามารถในการมองทะลุจิตใจคน และบอกให้ได้ว่า ใครคือผู้ที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณ และใครคือผู้ที่พร้อมจะตะครุบคุณเป็นเหยื่อ ในเนื้อหาส่วนนี้คุณจะได้เรียนรู้กลวิธีทางจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ในทันที หากมีใครบางคนกำลังพยายามจะเอาเปรียบคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องงานก็ตาม คุณจะไม่รู้สึกว่าตนเองหมดท่าที่ไปหลงเชื่อคนผิดอีกต่อไป ส่วนที่ 3 เป็นผู้ควบคุมในทุกสถานการณ์ และจะให้ใครทำอะไรก็ได้ดังใจ การที่คุณจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณต้องการได้จริงๆนั้น คุณจำเป็นต้องควบคุมสถานการณ์นั้นๆให้ได้ เนื้อหาในส่วนนี้จะช่วยคุณทราบถึงวิธีการที่ทำให้คุณมีอิทธิพลเหนือผู้อื่น และทำให้พวกเขาคล้อยตามความคิดของคุณได้อย่างง่ายดาย คุณจะทำให้ใครก็ตามเข้าใจ เห็นชอบ และทำตามในสิ่งที่คุณต้องการได้ คุณจะได้เรียนรู้เคล็ดลับที่ทำให้คนคนเดียวหรือคนทั้งกลุ่ม เกิดความไว้ใจเชื่อมั่นและปฏิบัติตามคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นของคนใดคนหนึ่ง หรือคนทั้งกลุ่มก็ตาม คุณจะมีเครื่องมือที่ทันสมัยล้ำยุคที่สุดในการควบคุมพฤติกรรมมนุษย์ เพื่อให้พวกเขาทำตามในสิ่งที่คุณต้องการ ส่วนที่ 4 ทำอย่างไรจึงจะเป็นผู้ชนะในทุกเวทีการแข่งขัน เอาชนะผู้อื่นในการสมัครงาน การนัดออกเดท หรือการเล่นเกม ในบางครั้งคุณอาจต้องพบกับสถานการณ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการโน้มน้าวจิตใจผู้อื่น ให้มาอยู่ข้างเดียวกับคุณ ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณต้องการแข่งขันกับใครบางคน เพื่อได้มาซึ่งสิ่งเดียวกัน คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคสุดยอดตามหลักจิตวิทยา ที่จะทำให้คุณเป็นผู้ชนะในทุกเวทีการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเทนนิส การเลื่อนตำแหน่งงาน หรือแม้กระทั่งการนัดออกเดท เมื่อใดก็ตามที่คุณต้องแข่งขันกับผู้อื่น คุณจะเป็นฝ่ายชนะเสมอ ในเนื้อหาส่วนนี้คุณจะได้ทราบถึงวิธีการทำให้จิตของคุณกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด แล้วคุณก็จะกลายเป็นนักรบทางจิตวิทยาที่สมบูรณ์แบบที่สุดอีกด้วย ส่วนที่ 5 ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น เรียนรู้วิธีเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่รบกวนจิตใจ น่าอึดอัด และน่าลำบากใจมากที่สุด ในชีวิตได้ในทันที และเป็นฝ่ายได้เปรียบในทุกโอกาส คงจะดีไม่น้อยเลยทีเดียวใช่ไหม ถ้าทุกๆคนล้วนเป็นคนดีมีน้ำใจเช่นเดียวกับตัวคุณ แน่นอนว่าจะต้องเป็นอย่างนั้น แต่ว่าคนบางคนกลับไม่เป็นเช่นนั้น และพวกเขาก็มักจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจ ดังนั้นเนื้อหาส่วนนี้จึงเป็นการแนะนำกลวิธีที่คุณสามารถนำไปใช้จัดการกับสิ่งกวนใจเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นได้ ซึ่งถ้าคุณนำหลักจิตวิทยาไปใช้เพียงเล็กน้อย ก็จะช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้อย่างมาก ไม่ว่าคุณจะต้องการให้ใครสักคนโทรศัพท์กลับมาหาคุณ หรือคุณอยากให้เขาคนนั้นยกโทษให้คุณ เทคนิคเหล่านี้จะช่วยทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น ส่วนที่ 1 ทำให้ผู้อื่นชอบคุณ รักคุณ หรือคิดว่าคุณเป็นคนสำคัญ ในหนังสือเล่มนี้ คุณจะได้พบกับปัจจัยทางจิตวิทยาที่มีอิทธิพลต่อระดับความสนใจของผู้อื่นที่มีต่อคุณ คุณจะเรียนรู้ว่าการทำให้ผู้อื่นชอบคุณ หรือว่าไม่ชอบคุณนั้นง่ายนิดเดียว เพียงคุณปฏิบัติตามกลวิธีที่ไม่ยุ่งยาก ซึ่งมีพื้นฐานมาจากธรรมชาติของมนุษย์ คุณก็จะสามารถสร้างสรรค์มิตรภาพและความสัมพันธ์ให้ยืนยาวได้อย่างง่ายดาย และขอให้คุณเข้าใจซะก่อนว่า นี่ไม่ใช่วิธีการที่จะหลอกล่อให้ผู้อื่นหันมาชอบคุณ แต่เป็นการรวบรวมเอาหลัก และวิธีการทางจิตวิทยาบางประการมาประยุกต์เข้าด้วยกัน เพื่อทำให้ผู้อื่นหันมาชอบคุณอย่างเป็นธรรมชาติ คำถามที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ ทำไมฉันจะต้องใช้เทคนิคเหล่านี้ด้วย ถ้าหากว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดเป็นเพียงการทำให้ผู้อื่นหันมาชอบฉันอย่างเป็นธรรมชาติเท่านั้น มีเหตุผลที่น่าเชื่อได้ไม่ใช่หรือว่าคำว่าธรรมชาตินั้นหมายถึง ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร มันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว แม้จะดูเหมือนว่าเป็นจริงตามนั้น คำอธิบายข้างล่างนี้จะชี้ให้คุณเห็นว่าคำตอบไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย โดยธรรมชาติของมนุษย์แล้ว คนเราย่อมใฝ่หาพวกพ้อง ต้องการสร้างมิตรภาพ และใส่ใจในความรู้สึกของคนอื่น แต่ในบางครั้งก็เป็นการยากลำบากสำหรับใครสักคนที่จะก้าวออกไปเพื่อป่าวประกาศ ตัวตนที่แท้จริง และความรู้สึกของตนเองให้คนอื่นรู้ มีหลายสิ่งที่เข้ามาขวางกั้นความปรารถนาตามธรรมชาติดังกล่าว ความรู้สึกอย่างเช่น ความกลัวการถูกปฏิเสธ ความอ่อนแอ ความเห็นแก่ตัว และความอิจฉาริษยา เป็นเพียงส่วนหนึ่งของอารมณ์ที่ซับซ้อน บุคลิกภาพ และความเชื่ออันหลากหลาย ซึ่งล้วนมีส่วนทำให้เราไม่กล้าที่จะก้าวออกไปสร้างสัมพันธ์กับผู้อื่น ดังนั้นเทคนิคทางจิตวิทยาทั้งหลาย จึงมีหน้าที่เพียงแค่กระตุ้นเตือน ความรู้สึกนึกคิดตามธรรมชาติของคนคนนั้นให้ปรากฏเด่นชัดขึ้น ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการพยายามเปลี่ยนแปลงความคิดของใครบางคน เพื่อให้เขาทำตามในสิ่งที่คุณต้องการ โดยไม่มีเงื่อนไข แต่เป็นเพียงการช่วยให้บุคคลเหล่านั้นได้รับรู้ถึงความปรารถนาที่ฝังลึกอยู่ภายในตัวของพวกเขาเองสำหรับเนื้อหาในส่วนนี้เราได้ครอบคลุมถึงเรื่องความสัมพันธ์ในหลายๆระดับ อย่างไรก็ดี แก่นแท้ของทุกความสัมพันธ์ก็คือความชอบพอซึ่งกันและกัน เพราะไม่มีใครที่จะรู้สึกสนใจในตัวของคนที่เขาไม่ชอบและไม่นับถือ ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลานานสักเท่าใด ดังนั้นกลวิธีต่อไปนี้ซึ่งแบ่งแยกเป็นกลยุทธ์ย่อย เฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละกรณีจึงควรนำมาใช้ประกอบเข้าด้วยกัน และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ บทที่ 1 ทำให้ผู้อื่นชอบคุณในทุกโอกาส จะเป็นพื้นฐานสำคัญของส่วนที่ 1 นี้ และยังมีความสำคัญต่อเนื่องไปในอีกหลายๆบท ตลอดหนังสือทั้งเล่ม